ฮะ
มึงมาได้มึงก็ต้องลอยน้ำกลับอะกูบอกแค่นี้แหละ
เฮ้ย จริงอ่ะ
เพชรบุรีไม่ใช่น้ำตาลหวานอย่างเดียว
จริงอ่ะพี่
จำไว้
โอ้โห แล้วพวกที่ปั่นนะไอ้พวกที่ปั่นใน
ระวังระวังให้ดี
ระวังตัวให้ดีนะครับผมตั้งค่าหัวแล้วนะ
ระวังนะ
กลุ่มของเด็กวัดม่วงนะครับที่ได้มีการท้าทายครับว่าเดี๋ยวจะไปบุกที่บ้านของหมอปลาเพราะว่าหมอปลาเนี่ยไปช่วยบาสมีดคู่นะครับทีนี้ครับทางด้านของคนเมืองเพชรนะครับที่เรียกตัวเองนะครับว่าทีมงานตัวดีเมืองเพชรได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอนะครับฝากถึงเด็กวัดม่วงว่า ทำอะไรเนี่ยให้คิดให้ดีๆนะครับเพชรบุรีไม่ใช่น้ำตาลหวาน คนเมืองเพชรนะครับที่เรียกตัวเองว่าทีมงานตัวดีเมืองเพชรออกมาเคลื่อนไหวนะครับโดยการโพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง TikTok นะครับฝากข้อความไปถึงเด็กวัดม่วงนะครับว่า
บอยพานาโดด้วยนะ
ก็ขอให้มาถ้ามาได้ก็จะให้ลอยน้ำกลับนะฮะเพชรบุรีไม่ใช่น้ำตาลหวานเดียวถ้าจะมายินดีก็ต้อนรับครับใจเย็นๆให้คิดกันนิดนึงปล่อยให้มันเป็นเรื่องของรูปคดีไปดีกว่าอย่ามาท้าทายเลยและยังบอกอีกนะครับว่าไม่ได้มาปกป้องบาสนะแต่คำพูดที่ออกมามันพูดไม่ดีนะครับผมเดี๋ยวลองชมคลิปดูครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ตอนนี้เรานะครับผมทีมงานตัวดีเมืองเพชรนะฮะ นำทีมโดยนะฮะ พี่อันวินเทจนะครับผมแล้วก็พี่บอยพานาโดด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ
แล้วอีกหลายคนที่เขาจะตามมานะครับ ได้ข่าวว่ามีเด็ก มันอยากจะรู้จัก เด็กเพชรเหรอใช่ไหม่
ไม เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาที่บ้านหมอปลา
เฮ้ยมาทำอะไรพี่
จะมาถล่มหมอปลากับบาส
จริงเหรอ
แล้วทีเนี้ยพวกผมก็เป็นตัวแทน ตัวดีเมืองเพชร
อ่าฮะ
มาให้มาที
มาใช่ไหม
ให้มาที
เหรอ
เพชรบุรีไม่ใช่น้ำตาลหวานอย่างเดียว
จริงเหรอพี่
จำไว้
โอ้โห นะครับก็รู้อยู่นะ
มึง เดี๋ยว
ฮะ
มึงมาได้มึงก็ต้องลอยน้ำกลับอะกูบอกแค่นี้แหละ
เฮ้ย จริงอ่ะ มาครับเชิญเลยครับผมยินดีต้อนรับนะฮะ ถ้ามาถล่มนะพูดว่ามาถล่มเลยเหรอ
มาถล่มจะมาถล่มบ้านหมอปลา
อ๋อ โอเคแม่น้ำเพชรมันก็ยาวไกลหน่อยนะ
ลองมาดู
พอมาจะถึงฝั่งก็ตกอืดอ่ะอุ้ย
<laughs> อุ๊ยอย่าพูดพันนั้นไม่ได้
ตกใจ ตกใจเลย
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเคไม่พูดดีกว่าก็ขอให้นะครับผมนะใจเย็นๆนิดนึงคิดนิดนึง นะเดี๋ยวให้เป็นรูปคดีไปดีกว่าอย่ามาท้าทายอย่ามาอะไรแถวเพชรบุรีนะครับผม
ใช่
เด็กเพชรบุรีนะ
บอก เขาด้วยว่า ไม่ได้มาปกป้องบาสนะแต่คำพูดที่ออกมาจากในคลิปมันพูดไม่ดี
ใช่
มันไม่ได้
อ่าใช่ครับนะฮะน้องๆนะ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับผมจะพูดอะไรนะฮะ
ไม่ได้
จะท้าทายใครนะฮะ เมืองเพชรนะครับมันไม่ได้มีคนเดียวนะครับ
นี่ ท้าทายคนดีอ่ะมึงก็มีแต่แพ้เขาเชื่อกูนะ
โอเค พี่บอยมีอะไรบอกไหม
เชื่อบอกไหม
ตามนั้นเลยครับ
อ่า
ความถูกต้อง ความถูกต้อง
อ่า โอเคนะฮะฝากไว้ให้คิดนิดนึงไอ้น้อง
และเมื่อพอถึงเวลาตามที่เด็กวัดม่วงนะครับจะไปที่บ้านของหมอปลาเนี่ยทางทีมงานตัวดีเมืองเพชรนะครับก็ไปรอกันที่บ้านของหมอปลาแหละครับแต่ก็ไร้วี่แววของเด็กวัดม่วงนะครับ ก็เลยได้มีการโพสต์อีกคลิปหนึ่งนะครับว่ารอนานแล้วนะ
มันแคบไปมั้ย
ไม่แคบ
เอาคนเดียวไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะสวัสดี FC ทุกท่านครับผมณเวลานี้ก็บ่าย 2นะครับผมตามนัดนะครับผมอยู่ที่ไหนเราครับผม
อยู่บ้านหมอปลามาเร็ว
นะครับทีม
นี่น้ำกำลังขึ้นเลยบอกไว้ให้จริงๆ
นี่
ไม่ต้องเดินกลับลอยกลับ
อุ้ย
ไม่ต้องกลัวนี่
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
นี่
นี่ทีมงานนะครับ
มาหมดแล้ว
ก็ ก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า ถ้าไม่มาก็ไม่ต้องมาเบื่อแล้วขี้เกียจรอ
ถ้า
2 วันแล้ว2 วันแล้ว
ไม่มาก็ไม่ต้องพูด
2 วันแล้ว
ที่อื่นเรียกอะไรไม่รู้แต่แถวบ้านเรียกขี้เปียก
โอ้ย นะไม่ต้องพูดหรอก
อุ้ยแรง
ขี้เปียกนี่มันยิ่งโอกาสตดเนี่ย
พวกพี่อ่ะไม่น้ำลายหรอกนะครับ
ใช่ คนเพชรไม่พูดเยอะ
ฝากไว้ให้คิด นะพวกพี่ไม่น้ำลายแน่นอนครับ นะฮะ
มาเร็ว
กลับบ้านนะครับกลับบ้านไปดูแลครอบครัวทำงานทำการหาเงิน
ไอ้ต้นโทรมา
นะฮะเลี้ยงชีพให้ดีดีกว่า
โทรไปหา ไอ้ที่มันว่า
อย่ามา อันธพาลละลานครอบครัวของคนอื่นเขา
เร็ว
เรื่องทุกอย่างขอให้เป็น ทางศาลตัดสินแล้วก็ตำรวจนะครับรูปคดีไปนะขอร้องเลยนะครับผม เพชรบุรีนะครับผมเขารักกัน คนเพชรบุรีเขารักกัน นะ อย่าทำให้แล้วพวกที่ปั่นนะไอ้พวกที่ปั่นใน
ระวังระวังให้ดี
ระวังตัวให้ดีนะครับผมตั้งค่าหัวแล้วนะระวังตัวให้ดีนะ
ระวังนะ ระวังนะ
ผมใครมามอบให้ผมได้นี่ผมให้เลยนะ10,000 บาทนะอย่าลืมนะ ไปปั่นส่งเดชให้เขาทะเลาะกันเนี่ยอย่านะอย่าทำ
ปั่นมั่วฮะ
นะโอเคนะครับ ฝากไว้ให้คิด น้องรัก
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ